ปริตังยังปนันตัสสะนิสินทานาโดวนัง อุทกามปิวินาเสติสบะเมวะปริสยัง โสตินาคภูทานังยัญญาสาดีติตังคเน เทละสังกุลิมาลาสะโลกนาเดนะบาสิตังกบาทายิงมหาเดชังปริตังตังพนามเห ยะโตอังบกินิยลิยายะจาติยาชาโต นาปิชานามิสันจิจาปานังชีวิตาวุโลปิตา เตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติขภัสสะ อังคุลิมาลสุตังนิธิตัง สังสาเลสังสลันตานังสัพพทุกขวินาสเน สัดดาเมจาโพชังเกมาระเสนัปมัตเน ปุจิตวายเยจิเมสัตตาติภวามุตตคุตมา อาจาติมาชลาปยาติอมตังนิพยังคดา เอวมาติคุณูเปตังอเนกคุณสังขหัง โอสทัญญาอิมังมันตังโพชังขังตังพนามเห โพชังโกสติสังฆาโตธรรมานังวิจโยตถา วิริยังปีติปัสสติโพชังคาจตถาปเล สมานุเปคาโพชังคาสติเตตปดัสสินา มุนีนาสมดาคาตาภาวิตาภุลีกตา สังวตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจวเชนะโสติเตโหตุสัพพดา เอกสมิงสมเยนะโตโมคลานันจะกัสสปัง กิลาเนตุกิเตติสวาโพชังเคสัตเดสเย เจตตังอภินันทิตวาโลคามุจิงสุตังคเน เอเตนะสัจวเชนะโสติเตโหตุสัพพดา เอกดาดามลาชาปิเกลัญเยนะปิปิลิโต จุนทาเทเลนะตังเยวะปนาเปตวานะสาทลัง สมโมทิตวานะอาบาทาธรรมวุฒาติฐานะโส เอเตนะสัจวเชนะโสติเตโหตุสัพพดา ปีนาเตยาบาดาตินานัมปิเมสินัง มกาตกิเลสาวะปดานุปติธรรมตัง เอเตนะสัจวเชนะโสติเตโหตุสัพพดา โพจังคสุตังนิธิตัง ยังทุนิมิตังอวมังคลันจะ โยจามนาโปสกุณาสสะโต ปาปะโกทุสุปินังอาการตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยังทุนิมิตังอวมังคลันจะ โยจามนาโปสกุณาสสะโต ปาปะโกทุสุปินังอาการตัง ธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยังทุนิมิตังอวมังคลันจะ โยจามนาโปสกุณาสสะโต ปาปะโกทุสุปินังอาการตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ทุกขปตาจนิทุกขปยปตาจนิพยา โสกปตาจนิโสกาโหนตุสเบปิปานิโน เอตาวตาจะอาเมหิสัมปดังปุญญาสัมปดังสเบเดวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ดานังตตันตุสัทธายะสีลังลคันตุสัพพดา ภาวนาปิลตาโหนตุขชันตุเดวตาคตาสเบพุทธาปลาปตาปัจเจกานันยยังพลัง อรหันตานันยเตเชนะละขังบันดามิสัพพโส ยังกินชีวิตังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิดามปิพุเตรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยังกินชีวิตังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิดามปิดามเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยังกินชีวิตังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิดัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุภวตุสัพพมังคลังลคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลคันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะสดาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาสุขีภวันตุเต มาการุณิโกนาโทหิตายะสัพพปานินัง ปูเลตวาบารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพดา ทิอันโดโพธิยามูเลสกยานังนานิวัตโน เอวเมวะจิโยโหตุขียสุขียมังคะเลอปลาจิตปลังเกสีเสปุถุวิปุคะเล อภิเสเกสัพพุทธานังอคปโตปโมตดี สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุพุทธิตัง สุขโนสมุโตยะสุยิทางพมจาลิสุปทักขินังกายกามังวาจากามังปทักขินัง ปทักขินังมโนกามังปณิทิเตปทักขิเน ปทักขินานิกตวานะลปันตเทปทักขิเน เตอัตลาทาสุกิตาวิลุลหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทาสาสเบหิยาดิบี ปุพันหสุตังนิธิตัง ปาริตาปารินิธิตา อหังอเวโลโห
ไปตามเหตุปัจจัย <laughs> เดินไปก็ดีบรรยากาศดี ทุ่งนา
แล้วเดินกลับเหรอคะ
ถึงเลย ตอนไปได้สักไม่ถึงครึ่งมั้งโยมก็มอไซค์มา บอกไม่ไปแล้ว กลัวจีวรเข้าล้อ โยมก็เลยกลับไปเอาซาเล้งมา ซาเล้งโยมที่มาส่งเมื่อวาน แล้วก็ขับมานะฮะ ถ้าไม่มาก็ ไม่มีซาเล้งก็อาจจะฝาก <laughs> ฝากอาหารโยมมาแล้ว นะฮะ แล้วแต่วิบาก อ่า ก็ไม่เป็นไร วันนี้โยมก็ใส่เกือบหมด <laughs> ข้าว ผมปิดบ้างเพราะว่าเยอะเกินเอาออกหมดเลยของผมอะเอา ใช่ สาธุ เยอะเกินก็ไม่ไหวทั้งซ้ายทั้งขวา เพราะว่าก่อนโยมคนที่มาส่งเนี่ยเขาบอกจะมารับ บอกไม่สะดวก ตอนช่วงพระไม่อยู่ กลัวจีวรเข้าล้อ
เราต้องนั่งระวังเลย
ใช่ เดินไปดีฝ่าได้บรรยากาศด้วย <laughs> บรรยากาศทุ่งนา ฝนตกเมื่อวานก็เย็นสบาย
อาจารย์เดินตรงนี้เสร็จแล้วก็เดินไปตรงนู้น
ไม่แต่มาไปทางโน้นแต่ผมไปทางนี้
อ๋อแยกกัน
ก็แยกกัน แล้วแล้วขากลับอาจารย์ผมก็เดินไปทางโน้นอีกแล้วก็พอดีรถตาเล้งมาก็เลยรับมาด้วยกัน นะ ไปชมบรรยากาศทุ่งนา <laughs> บรรยากาศดีฝ่านั่งรถเก๋ง นั่งรถซาเล้ง ได้บรรยากาศทุ่งนา
ก็ถอนสะพายน้ำกลับ
<laughs>
ไม่ไม่จะ ไปเป็นเบ็ดเปล่า
ก็ทางนู้นเนี่ย อะไรของของกินยืน
อืม อืม อ่ามา ผลไม้อ่า อะไรเอ่ย
แตงทิเบตค่ะ
แตงทิเบตเหรอ
อืม
โอ้ คล้ายๆแตงไทยเนาะ
โอ้ยอร่อยกว่าเยอะค่ะ
แตงไทยนะคล้ายแตงไทย
กับอียังฮังเล
อ๋อกลับไปยังกันเลย อ่า อ้าว โยมลองทานดูมั่งยัง รสชาติเป็นไงนะเมื่อกี้ว่าเย็นเย็น หรือเช้าเช้า
เย็นเย็นฉ่ำน้ำแล้วก็
อ๋อเหมือนคล้าย
หวานหวานหวาน หวานเย็นนะคะ
อ่าหวานเย็นหรือหวานตอนเช้าเช้า <laughs> อ่าเอาเดี๋ยวลองดูสักชิ้นหนึ่ง
เอาชิ้นใหญ่เลยนะคะเพราะมันอร่อย
อ่าเอาเลยใส่ถุงไปชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวลองดู
อร่อย รับประกัน
รับประกันหวานเช้าเช้า
พูดถึงอร่อยกับพระปฏิบัติ รูปเป็นนามดิ
<laughs>
มันอร่อยมันเป็นรูปรสรสอร่อยแต่ความรู้สึกมันมันมันเด่นที่ที่นาม
เออ ใช่ ใช่
จิตมันชอบจิตมันชอบ
เออ เออ พูดไปตามความรู้สึกไง
รูปนั้นก็กำหนดรูป รูปรส
อาจารย์ขึ้นรูปเลยนะ
ใช่
และการดูจิตก็ดูนามนามชอบดูนาม
คะ
ใช่
ชอบมันเด่นมันต่างกัน
อ่า เย็นร้อนอ่อนแข็งมันเป็นโผฏฐัพพารมณ์ อ่า
ก็อาหาร
ดูแล้ว
ขนมไหมคะขนม
อ่าก็พอได้
เอาไข่
อ่าได้เยอะ อืม
ขนม
ได้ได้
หนึ่งชนิด
อ่าแล้วก็ผลไม้พอแล้ว เอาไปมากเดี๋ยวก็ทิ้งอีกโอ้เดี๋ยวย่ามอยู่ทางโน้น เดี๋ยว เอาเอาเอา ทางนี้มาทางนี้
จ้า
มันอยู่คนละที่เอาเอาสุทินนังวัตเมธานัง
สุทินนางวัตเมธานังอาสวัคยาวหังโหตุ
อ้าวสาธุเป็นปัจจัยพ้นจากทุกข์ทั้งปวง อย่าได้ผุดได้เกิดเลย สาธุสาธุ อืม อ่า อ่าสาธุ อ่า
พวกอะไรว่ามันมีแต่แป้งกับน้ำตาลสองอย่าง
อ่า
แป้งกับน้ำตาล
ยังมีอีกเอาอีกชิ้นหนึ่งไหม เผื่อท่านชอบ
จริงๆโยมอยากจะถวายทั้งชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นเล็กหนึ่ง
เออเอาชิ้นหนึ่งไหมเอาเอาไปเผื่อไหม เอาชิ้นหนึ่ง เผื่อว่า เผื่อเพราะเดี๋ยวก็ เออ
ท่านท่านขอ
เอาเอาเอาชิ้นหนึ่งมนรับชิ้นหนึ่ง
เริ่มค่ะ
<laughs> นะ อ่า
โยมที่ใครจะว่าอีกรอบนึง
อ่า เหมือนนางวิสาขาเวลาจะถวายทาน อันนี้อร่อยอันนั้นอร่อยอ่า หนึ่ง อ้าว เห็นไหมแล้วเดี๋ยวก็ได้อานิสงส์ เวลาออกจากบ้านออกจากเรือน ว่างานแต่งงานก็โอ้ลูกวัวลูกควายก็ตามไปเป็นชุดเลย นะฮะได้ของแถมเยอะ อืม เห็นใจไปอื่นบ้างไหม
เห็นค่ะ
อ๋อ
โยมกำลังคิดว่าเอ๊ะแล้วพระอาจารย์จะทำไงเนี่ย
อ๋อก็ไปตามเหตุปัจจัยแล้วแต่วิบาก ไปตามเหตุปัจจัยก็ก็ ที่เคยบอกไว้แล้วว่าทำไมมีรถก็เดินไป นะมีขอบเขตคือถ้าตั้งใจ นะและทั้งตั้งใจตั้งใจมันเขาเรียกว่า อันนี้ก็เรียกว่า วัตถุอนามาสวัตถุไม่ควรจับต้อง แต่ต้องมีเจตนาตัวนี้เจตนาตั้งใจจะไปจับต้องใช่ไหม ถ้าถ้าเกิดมีความกำหนัดตั้งใจจะไปจับต้องอีก เป็นสังฆาทิเศษได้อีกตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าในกรณีไม่ได้ตั้งใจอาจจะ มืดๆบางทีก็เดินไปชนไปหยิบโน่นหยิบนี่รับประเคนอะไรก็โดนกันที่ไม่เป็นไรแล้ว ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปทำอย่างนั้น
อืม
ตั้งใจจะรับประเคน
อ๋อค่ะ
นะไม่ได้ตั้งใจจะไปทำอย่างอื่นนะ
คือ
เดี๋ยวมันก็คิดมากไป
โอ้ยโยมเดือดร้อนใจมาถึงทุกวันนี้
นานแล้วเหรอ
นานหลายปีแล้วค่ะ
โอ้โห โอ้อันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าพระไม่มีเจตนาจะทำอย่างนั้นหรอก ใช่ไหมฮะ พระไม่มีเจตนาที่จะทำแบบนั้น แล้วมันคล้ายๆกับมัน ตั้งใจจะทำตรงนี้แต่มันไปโดนตรงนั้น นะฮะแต่นี้ไม่เป็นไรท่านบอกไม่เป็นไร เพราะเราไม่มีเจตนาจะจะไปจับต้องอะไรตรงนั้น ใช่ไหมฮะ
อืม
ท่านบอกแม้แต่วัตถุที่อยู่เสื้อผ้าอย่างเงี้ย เครื่องประดับอย่างเงี้ย นั่นก็เป็นอาบัติทุกกฎได้เหมือนกันถ้าตั้งใจจะไปถูกต้องไปจับไปคำ
อืมอ๋ออยู่ที่เจตนา
แต่ถ้าไม่มีเจตนามันบังเอิญไปตรงนู้นตรงนี้ นี่มันไม่เป็นไรหรอก นะ เอาเรื่องเมื่อกี้ ที่ว่า ถวายอะไรพระแล้วก็ไปโดนพระแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็กี่ปีมาแล้วเดือดเดือดร้อนมาเรื่อยๆถ้านึกถึง ใช่ไหมแล้วตอนนี้หายยัง
ตอนนี้หายแล้วค่ะพอมาเจออีกเคสหนึ่งโยมหายเลยเพราะว่าได้เด็บได้เคลียร์ไงคะ
หายสงสัย เออ อ่าเพราะพระไม่ได้ตั้งใจหรอกโยมก็ไม่ได้ตั้งใจ โยมไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นแต่ว่ามันคล้ายๆกับมันเป็นอุบัติเหตุบังเอิญก็โดนได้ เห็นไหมฮะ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าพารับประเคนเนี่ยรับประเคนด้วยกายก็ได้ใช้มือรับ รับประเคนของด้วยกายก็ได้ใช้บาตรรับใช้ภาชนะรับ แม้แต่ใบไม้ใหญ่ๆก็ได้ นั่นคือการรับประเคน แต่ในวินัยเขาอนุญาตไว้สองอย่างนี่แหละแต่ส่วนมากพระก็จะใช้ผ้ารับประเคนนะ เพื่อป้องกัน จะไปโดนกันอะไรนั่นแหละ แต่ถ้าหากว่าไม่ไม่ไม่เราลึกศึกษาเรื่องวินัยนี้ไม่เป็นไรใช้มือรับก็ได้นะ แต่ก็ต้อง มีสติหน่อย <laughs> นะ ไม่ไม่ ไม่ได้รับแบบ ตั้งใจที่จะไปโดนมืออะไรอย่างเงี้ย นั่นก็ไม่มีอะไรหรอก และอีกอย่างของโยมก็ไม่มีอาบัติอะไรพวกนี้หรอกมีแต่เจตนาดีตั้งใจจะทำบุญถวายทานไม่ได้คิดว่าจะทำอย่างนี้แล้วจะได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่มีส่วนส่วนเพิ่ม หรือว่าส่วนเกิน ไม่เกินเลยอะไรไปมันนะเอาแค่นี้แหละ อย่างที่โยมทำทำอย่างเงี้ยก็แค่นี้แหละ พระก็รับแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวอันนี้ใส่ถุงให้ด้วยเขาจะได้หยิบไปได้ดังง่ายๆ สงสัยตรงนี้เขาจะขาดแคลนเรื่องถุงมั้ง <laughs> อ่าเริ่มเลยช่วยกัน สาธุ อืม
อหังอเวโลโหมิอัปยาปโชโหมิอนิโกมิสุขีอัตตานังปริหารามิ สีมาดาสังโฆอเวโลตุอัปยาปโชโหตุอนิโคโหตุสุขีอัตตานังปริหารตุ สีมาดาเทวดาอเวลาโหนตุอัปยาปชาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุ อามากังโกจระคาเมเชตกมนุสาอเวลาโหนตุอัปยาปชาโหนตุ อานิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุ อามากังโกจระคาเมมนุสาอเวลาโหนตุอัปยาปชาโหนตุ อานิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุ ปุราติมายาทิสายะปัจฉิมายาทิสายะ อุตรายาทิสายะทักขิณายาทิสายะ ปุราติมายานุทิสายะปัจฉิมายานุทิสายะ อุตรายานุทิสายะทักขิณายานุทิสายะ เหติมายาทิสายะอุปริมายาทิสายะ สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพปุคลาสัพเพอัตตภาวะปริยาปนา สัพพะอิทิโยสัพเพปุริสาสัพเพอริยาสัพเพอนัริยา สัพเพเทวาสัพเพมนุสาสัพเพวินิปาติกา อเวลาโหนตุอัปยาปชาโหนตุ อานิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุ อุดังยาวะภวะคาจาทุยาวะวิจิโต สมันตาจักวาเรสุเยสตาปตวิจลา อัปยาปชานิเวลาจานิทุขาจานุปัตถวา อุดังยาวะภวะคาจาโทยาวะวิจิโต สมันตาจักวาเลสุเยสตาอุทเกจลา อัปยาปชานิเวลาจานิทุขาจานุปัตถวา อุดังยาวะภวะคาจาโทยาวะวิจิโต สมันตาจักวาเลสุเยสตาอากาเสจลา อัปยาปชานิเวลาจานิทุขาจานุปัตถวา ยังปะตังกุสลังตัสสานุภาวินาปานิโน สัพเพสดัมราชสะยัตวาดามังสุขาวหัง ปาปุนันตุวิสุทธายะสุขายะปฏิปัติยา อโศกมนุปายาสังนิบานะสุขมุตตมัง จิลังติตตุสัดดามโมดามเมโหตุสขารวา สัพเพปิสัตตากาเลนะสัมมาเดโวปวัสตุ ยถาลาคิงสุโปลานาสุราชาโนตเทวิมัง ราชาลากตุดาเมนะอัตโนวะปะชังปะชัง สัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายปัสสติ อาทานิพินดาติทุเคเอสมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุขาติยถาปัญญายปัสสติ อาทานิพินดาติทุเคเอสมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติ อาทานิพินดาติทุเคเอสมะโควิสุทธิยา อัปมาเดนะภิกเวสัมปาเดทะ พุทธุปาโตทุลโภโลกัสมิง มนุสสตาภาโวทุลโภ ทุลภาสทาสัมปติปปจิตาภาโวทุลโภ สัดดามาสวนังทุลพังเอวังทิวเสทิวเสโอวดดี หันธานิภิกเวอามันตยามิโว วยดามาสังขาราอัปมาเดนะสัมปาเดทะ อิตาวตาจามิหิสัมปดังปุญญาสัมปดัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ดานังททันตุสัทธายะสีลังละคันตุสัพพดา ภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละขังบันดามิสัพพโส อิมา